ได้เวลาคั้นน้ำมะนาวเอาไว้แช่แข็งนะครับ ไปเป็นของฝากโน่น นะฮะอุดรธานีกับกทมนะครับ ปีที่แล้วแค่ร้อยกิโลหมดไปแล้ว เออเอาไปเป็นของฝาก นะไป เอ่อลูกสาวลูกชาย ลูกสาวอยู่กทมนี่ นะมาช่วงเด็กๆปิดเทอมนี่ก็จะกลับไป นะฮะก็คนละยี่สิบสามสิบกิโล นะฮะเก็บไปฝากญาติพี่น้องทางโน้น นะอีก คนน้องลูกชายนี่อยู่อุดรธานีโอ้นี่เยอะหน่อย นะไปทีก็ ห้าสิบกิโล <laughs> นะครับ เออมีสวนเป็น เอ่อหลายต้นนะฮะปลูกมะนาวเยอะ นะปีนี้ก็เหลือมะนาวไม่กี่ต้น นะปล่อยให้ทิ้งนะอดน้ำตายไปซะหลายต้น นะเพิ่งจะ ได้ลูกกินนี่แหละนะครับ เดี๋ยวก็ทยอย นะเก็บมาคั้นน้ำนะครับ เพื่อแช่แข็งเข้าไว้ให้อยู่ในตู้แช่แข็งนานๆหน่อยแล้วก็ เด็กๆมาหรือจะไปไหนหาเที่ยวหาใครก็เอาน้ำมะนาวแช่แข็งนะฮะไปฝากเขา นะครับ มะนาวถ้าเก็บมาลูกเขียวๆก็ปล่อยให้มันสุก นะฮะลืมต้นซะหน่อยนะสักสามวัน นะครับให้ ผิวมันออกเหลืองๆนะแล้วก็น้ำมันก็จะเยอะๆเนี่ยนะครับ